หวัดเชียงรายค่ะเป็นในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะที่จังหวัดเชียงรายค่ะจัดงาน Chiang Rai Premium Market หนุนเศรษฐกิจชายแดนยกระดับสินค้าเชียงรายสู่ตลาดโลกค่ะ ที่หน้าด่านพรมแดนไทยเมียนมาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนายรัฐพลนราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานเปิดงาน Chiang Rai Premium Market มหกรรมสินค้าคุณภาพเชียงรายสู่ตลาดโลกโดยได้รับความสนใจจากประชาชนที่มาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกล่าวว่าการจัดงาน Chiang Rai Premium Market เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากและสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาเชียงรายสู่เมืองแห่งสุขภาพหรือว่าเชียงรายเวลเนสซิตี้ผ่านการเชื่อมโยงสินค้าเกษตรนวัตกรรมสมุนไพรและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพื่อสร้างรายได้กระจายโอกาสและเสริมศักยภาพการแข่งขันให้ผู้ประกอบการท้องถิ่นนั้นเติบโตอย่างยั่งยืน
ภายในงานค่ะมีกิจกรรมหลากหลายทั้ง Business Matching เชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจในทั้งในและต่างประเทศ นิทรรศการนวัตกรรมสินค้า กิจกรรมส่งเสริมการขายซื้อปั๊บลุ้นรับโชค แชะแชร์เช็คอินลุ้นของรางวัล รวมถึงช่วงนาทีทองค่ะลดราคาสินค้าคุณภาพสูงสุดกว่า 50% นอกจากนี้ค่ะยังมีการแสดงวัฒนธรรมล้านนา การแสดงเฉลิมพระเกียรติและการแสดงออเคสตรา น้อมรำลึกถึงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ